วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์กรณีที่ถนนนั้นได้ทรุดตัวที่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะ ซึ่งทางล่าสุดทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้แถลงแล้วก็ออกมาบอกเรื่องของการสันนิษฐานสาเหตุในเบื้องต้น ก็คาดว่าอาจจะเกิดจากลักษณะของดิน แล้วก็น้ำที่อยู่ในดินนะคะ จนทำให้สภาพของดินนั้นเปลี่ยนไปจนเป็นการเสียเสถียรภาพนะคะ วันนี้ค่ะทาง พื้นที่เองเนี่ยก็มีการเตรียมที่จะเทคอนกรีตอุดช่องว่างเพื่อที่จะปรับพื้นผิวถนนแล้วก็เปิดการจราจรให้ได้ภายใน สิบสี่ วันนะคะสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะถ้าพร้อมถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยได้ได้เลยนะคะคุณหทัยพันธ์โถดีค่ะเชิญค่ะ
ในพื้นที่วันนี้นะคะมีการปรับแผนสำหรับปฏิบัติการทำงานของเจ้าหน้าที่เล็กน้อยนะคะด้านหลังของดิฉันถ้าตั้งแต่ช่วงเช้าคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพแฟ้มภาพนะคะว่ามีรถเครน จำนวนหลายร้อยตันนะคะจอดอยู่ประมาณสองคันนะคะแต่ว่าเพิ่งย้ายออกเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองจากแผนเดิมค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแผนเดิมก็คือรถเครนที่จอดอยู่เมื่อช่วงเช้านะคะในช่วงแรกทางด้านเจ้าหน้าที่จะนำรถเครนคันดังกล่าวนะคะมายกแผ่นคอนกรีตที่เป็น จุดที่รถกระบะจอดอยู่นะคะแล้วก็ได้ถล่มซ้ำลงไปก็คือจะยกแผ่นคอนกรีตแผ่นนั้นออกก่อนเพื่อที่จะนำกระสอบทรายเข้าไปอุดรูต่างๆตามท่อระบายน้ำที่มีน้ำไหลออกมาแล้วก็มีเศษดินไหลออกมานะคะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าได้เริ่มประชุมกันค่ะแล้วก็ประชุมกันหลายชั่วโมงด้วยเพราะฉะนั้นก็มีการปรับแผนกันนะคะจากเดิมที่จะใช้รถเครนยกแผ่นปูนออกก็คือยกเลิกยกเลิกแผนนั้นนะคะแล้วก็ปรับแผนมาใช้นำปูนนะคะมาเทลงที่บริเวณเนี่ยค่ะจุดที่ถนนทรุดตัวลงไปด้านหลังของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะก็มีรถปูนเนี่ยเข้ามาแล้วหลายสิบคันด้วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือรถปูนที่เข้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยคือออกไปแล้วซึ่งรถปูนที่ว่าเนี่ยจะสลับกันเข้ามานะคะคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยใช้ประมาณหนึ่งร้อยคันนะคะรถปูนหนึ่งคัน จะบรรทุกปูนเนี่ยห้าคิวก็รวมทั้งหมดห้าร้อยคิวด้วยกันนะคะหรือว่าห้าร้อยลูกบาศก์เมตรนะคะที่จะต้องนำปูนไป หล่อลงที่ ช่องโหว่ต่างๆนะคะ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวิธีการปรับแผนครั้งนี้จะช่วยในเรื่องใดบ้างนะคะก็คือในช่วงแรกเนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่าการที่นำรถปูนมาอุดก็คืออาจจะใช้ปูนทั้งหมดปิดทับพื้นที่ทั้งหมดเพื่อปรับผิวจราจรแต่วิศวกรบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะรถปูนจะเข้ามาแค่อุดช่องโหว่ที่บริเวณปากท่อหรือว่าที่เป็นช่องโหว่เท่านั้นคือไม่ได้ถมทั้งหลุมนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ปิดบริเวณปากท่อแล้วเนี่ยค่ะจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งและก็ช่วยเสริมความแข็งแรงนะคะหลังจากใช้ปูน ในการอุดช่องโหว่แล้วก็จะนำดินและทรายทั้งหมดนะคะมาปิดทับอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อัดให้แน่นจะเป็นการคืนพื้นผิวจราจรในภายหลังซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะพยายามทำให้แล้วเสร็จภายใน สิบสี่ วันหรือว่า สอง สัปดาห์นะคะอันนี้เป็นความเร่งด่วนในช่วงแรกที่การรถไฟการรถไฟฟ้านะคะเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางนี้สัญจรได้ตามปกติเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีการนำกระสอบทรายเข้าไปอุดตามรอย จุดช่องโหว่ต่างๆนะคะก็นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมก็บอกว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีก็แล้วก็สามารถช่วยได้นะคะเพราะว่า กระสอบทรายเมื่อนำทรายใส่ในกระสอบแล้วนำกระสอบไปอุดตามช่องโหว่ต่างๆนะคะก็จะช่วยลดตัวไม่ให้ดินสไลด์แล้วก็ไม่ให้ถนนทรุดเพิ่มลงนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ว่าค่ะ
ผมว่าดูค่อนข้าง stable นะมันจุดที่เรากลัวตรงนี้คือเมื่อคืนนี้เราก็มีการปิดน้ำเมื่อเมื่อคืนมันเคยมีน้ำประปาที่ไหลลงมามันชะดินลงไปอยู่แต่ว่าเมื่อคืนท่านผู้ว่าการประปาก็กรุณาช่วยอยู่ถึงตีหนึ่งเลยเพื่อจุดตอนนี้น้ำประปาก็หยุดแล้วนี่ตัวกังวลที่สำคัญคือเรื่องน้ำฝนถ้าเกิดมีฝนตกขึ้นมานี่ถามว่าทำไมกังวลน้ำฝนเพราะว่ามันมีท่อระบายน้ำซึ่งผ่านถนนแล้วก็ท่อระบายน้ำขาดมันถ้าเกิดว่าฝนตกมาไอ้น้ำทั้งหมดมันก็จะไหลมาตรงหลุมตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ท่อมันขาดก็ได้สั่งการให้บล็อกท่อทั้งหมดแล้วก็คือเอากระสอบทรายไปอุดทั้งสี่ด้านเลยมันมีสองท่อเหนือหัวท้ายก็เป็นสี่จุดก็บล็อกไว้ให้น้ำในบริเวณข้างเคียงจะไหลมาตรงจุดนี้นะก็เหลืออีกอันหนึ่งที่น้ำที่จะไหลมาจากบนผิวถนนก็ให้เตรียมกระสอบทรายไว้ถ้าเกิดมีน้ำไหลก็ให้กระสอบทรายกั้นทำเป็นเขื่อนรอบก็จะมีเฉพาะน้ำที่ไหลลงมาตรงๆจากฝนก็ปริมาณก็คงไม่ได้เยอะมากก็คืออาจจะ สิบเซนอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าคงไม่ได้มีปัญหามาก
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผู้ว่าการรถไฟนะคะก็ได้แถลงข่าวเบื้องต้นแล้วก็ชี้แจงถึงสาเหตุเบื้องต้นนะคะซึ่งจากการสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าเกิดจากดินเปลี่ยนสภาพน้ำจากท่อประปาแล้วก็ท่อน้ำเสียก็เลยไหลลงไปทำให้เกิดแรงดันขยายเป็นวงกว้างทำให้ดินทรุดตัวลงไปและภาพขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าก็มีรถปูนเข้ามาเรื่อยๆนะคะภาพสดๆขณะนี้รถปูนจะสลับกันเข้าออกแบบนี้เพื่อนำปูนเนี่ยค่ะมาอุดตามรอยรั่วในหลุมนะคะหลังจากนั้นก็จะ ใช้ทรายแล้วก็ดินนะคะในการกลบทับเพื่อคืนพื้นผิวจราจรนะคะซึ่งอาจารย์ธเนศที่เป็นที่ปรึกษาของวสท.ก็บอกนะคะว่าวันนี้รถปูนหนึ่งร้อยคันเนี่ยจะทยอยนำมาอุดรอยรั่วให้เสร็จภายในวันนี้นะคะเพราะว่ามีการคาดการณ์นะคะจากพยากรณ์อากาศว่าภายในอีกสองวันฝนจะตกหนักซึ่งถ้าฝนตกเนี่ย ถ้ายังเทปูนไม่เสร็จภายในวันนี้ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ดินทรุดตัวลงได้นะคะ ส่วนความเสียหายทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นกับ โรงพักนะคะเกิดขึ้นกับ บริเวณใกล้เคียงรวมไปถึงทรัพย์สินของ ผู้ที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นรถที่ตกอยู่ในหลุมดังกล่าวนะคะซึ่งการรถไฟก็จะเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างไปฟังเสียงผู้ว่าการรถไฟฟ้าค่ะ
และที่หนึ่งเนี่ยจะเร่งในการคืนพื้นที่ก่อนนะครับ เรามีการสำรวจเบื้องต้นไปแล้วนะครับพบว่า ตัวสถานการณ์ตอนนี้เรื่องดินมีเสถียรภาพพอสมควรการสไลด์จะมีเล็กน้อยละนะครับเราก็จะเริ่มมีการ อุดรูรั่วด้วยการใช้กระสอบทรายนะครับจำนวนเกือบเกือบห้าหมื่นลูกนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่ออุดรูรั่วที่เกิดขึ้นระหว่างตัวอุโมงค์กับตัวสถานีนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เริ่มถมกลับด้วย ซีเมนต์นะครับ ซีเมนต์ผสม ก่อนที่จะกลบกลับด้วยดินดินหรือทรายนะครับเพื่อจะให้ พื้นผิวเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระดับปกติ แล้วก็ทำ พื้นผิวถนน อาจจะเป็นพื้นผิวชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อเปิดให้การสัญจรบนถนนสามเสนเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วที่สุด
ขณะเดียวกันวันนี้นะคะนอกจากการรถไฟฟ้าที่ลงมาดูพื้นที่แล้วนะคะก็ยังมีสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยรวมไปถึงอาจารย์อมรนะคะซึ่งเป็นสภาวิศวกรนะคะก็มาลงพื้นที่เพื่อประเมินความเสียหายเบื้องต้นด้วยนะคะและจากการเดินสำรวจก็ใช้เวลาสำรวจประมาณสามสิบนาทีอาจารย์อมรก็บอกว่าสิ่งที่ยังมีข้อกังวลนะคะนั่นก็คือที่สน.สามเสนนั่นเองนะคะเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเสาเข็มของสน.ขาดไปเริ่มขาดไปบ้างแล้วนะคะซึ่งหลายๆคนก็กังวลว่าถ้าเสาเข็มตรงนี้เกิดการทรุดตัวอาจจะทำให้อาคารถล่มลงมาได้ซึ่งอาจารย์อมรก็บอกนะคะว่าหากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันหรือว่าหลังจากนี้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติภารกิจถ้าฝนไม่ตกลงมาก็จะไม่มีปัญหาในการไปกระทบกับเสาเข็มของสน.ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินว่าตัวอาคารมีความทรุดลงหรือไม่ก็อาจจะต้องประเมินเป็นรายวันนะคะซึ่งในทุกๆสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็จะใช้กล้องวัดความลาดเอียงนะคะในการตรวจวัดอาคารของสน.สามเสนนะคะว่ามีความลาดเอียงลงหรือไม่นะคะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งนะคะก็คือพบว่าอาคารเนี่ยไม่มีความลาดเอียงจากการตรวจทุกๆสามสิบนาทีนะคะส่วนเหมือนที่บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ค่ะจะต้องเร่งนำรถปูนนะคะมาถมอุดรอยรั่วให้เสร็จภายในวันนี้จำนวนหนึ่งร้อยคันนะคะเพื่อแข่งกับเวลานะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าจากการประเมินสภาพอากาศนะคะก็คือจะมีฝนตกลงมาภายในอีกสองวันเพราะฉะนั้น ถ้าเร่งทำให้เสร็จโดยเร็วก็จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ